เคยไปบ้านเพื่อนคนไหนแล้วครับ
อืม
เคยคนหนึ่งพี่ชายที่รัก
นั่งไหมนะ
ของผมเองครับ
อืม
วันนี้เขาก็มาด้วย
คนไหนชื่อว่า
ชื่อว่ามาร์คภาคิน
อ๋อมาพาคิน
อ่า
รู้จักมาร์คภาคินไหม แฟนๆรู้จักไหม
อ่ารู้จักนิดนึง
รู้จักอ่า
แต่ว่าเหมือนกลับไปแล้วด้วยมั้ง
ใช่กลับไปแล้วก็ลากันแล้วเพราะว่าเดี๋ยวมีธุระต่อ
เอาละ โอเคโอเคก็ให้ก็ได้วะ
ใช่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 
ครับผมยังไงไปบ้านเขาแล้วทำไงต่อ
คือผมอ่ะก็ ผมว่าเป็นคนปกตินะ ผมว่า <laughs> ไม่
ไม่ปกติเหรอ
พี่มาร์คเนี่ย ก็ใช้คำว่าเหนือความคาดหมายของผมเหมือนกัน
เออ
อืม
เพราะว่าเวลาผมไปนอนบ้านเขาใช่ไหมบ้านเขาจะเป็นมีฟูกแล้วก็เป็นที่นอนใช่ไหมผมก็นอนเนี่ยเตียงเดียวกับเขาเนี่ยแหละแล้วก็เล่นโทรศัพท์กันแบบว่าคนละมุมอะไรของเตียงอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขาจะไปอาบน้ำ
อืม
พอไปอาบน้ำปุ๊บเขาก็เริ่มแล้วที่บ้านเขาจะมีกระจกตั้ง
อ่ากับ
กระจกใหญ่ๆเห็นทั้งตัวอ่ะ
อ่าใช่ทีนี้เขาอาบน้ำเขาถอดเสื้อถอดเสื้อ
อืม
แล้วก็ดูหุ่นตัวเองอะ
อาจารย์เบ่งไหม
ไม่เป็นไรอันนั้นอันนั้นอะผมพอรับได้
โอเค
แต่อยู่ดีๆอะถอดกางเกง
แล้ว ข้างใน
ก็ดูหุ่นตัวเองอย่างเงี้ยอ่ะแต่ถอดกางเกงปุ๊บแล้วก็ แล้วแล้วผมก็นอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
อ่าฮะ
แล้วเขาก็เรียกผม โฟร์ท
อ่านมาทั้งตัวเลยเหรอ
เออผมก็ผมก็นอนเล่นอยู่
อ่า
ผมก็พี่มาร์คเฮ้ย <laughs> หันควับแทบไม่ทันเลยผมก็เลยพี่มาร์คทำอะไรไม่ใส่เสื้อ
เออเออ
เขาบอกว่านี่บ้านกูกูทำอะไรก็ได้
อ้าวไปงั้นไปอีก
อ่า ก็เห็นว่าเราสนิทกันด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
เออใช่
เอาไว้ใจไง
ผมก็เลยอ่าโอเคประสบการณ์ใหม่ของชีวิต